สุกหลังใส่จักบาทแน่นาละแม่นว่า คนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ใส กามเทพบอกที สุกใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บ่อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่ บอกเพิ่นในหูแน่ท้อกันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่
สวัสดีครับพี่เอกโอเค
ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอ
นะครับสุดท้ายก็ได้มาครอบครองนะครับตามที่เราต้องการนะครับเป็นยังไงบ้าง
ว่าโอว่าโอละนอ กันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่
ก็วันนี้นะครับ ลี่ก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่ลูกค้าให้ความสนใจ
โสดกะดอกกะเดี ย
อันดับแรกเลยก็คือวันนี้เห็นแต่งตัวหล่อๆอย่างนี้นะครับผม เรามารู้จักพี่เอกกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ อ่ะให้พี่เอกแนะนำตัวกับ ทางเรานิดนึงครับ
ครับก็ชื่อเรืออากาศโทเอกอัครโพธิ์ทองนะครับชื่อเอกนะครับก็ปัจจุบันประจำอยู่ที่ฝูงบิน 401 กองบิน 4 ครับทำการบินกับเครื่องบินแบบ T50 ครับ
โอเคครับนี่คือคร่าวๆในงานของพี่เขาพี่ก็เป็นนักบินนะครับอยู่กองบิน4นะครับอยู่ตาคี แล้วก็มาพูดเรื่องความหลงไหลในตัว FX4 คันนี้ดีกว่าครับพี่เอกสักนิดนึงนะครับให้ลูกค้าที่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่า เราชอบ FX4 เพราะอะไรครับ
ก็อันดับแรกเลยครับที่สะดุดตากับ FX4 ก็คือ sizing ของมันนะครับถึงจะเป็นตัวถังเดียวกับ XLT แต่ว่าพอจัด fitment ใหม่เปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อมันก็ดูแบบบึก
บึกขึ้นใช่
บึกขึ้นแล้วก็ กระจังหน้าที่ส่วนใหญ่เขาชอบไปเปลี่ยนกันก็เปลี่ยนมาให้แล้วก็โอเคชอบตรงนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบเลยก็คือช่องเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เออ AUX
uplifting
ใช่ครับผมสวิตแบงค์
ช่อง AUX ที่ให้มาใช่ครับ เพราะว่าเป็นคนชอบลุยชอบไปตกปลาเข้าป่าตกปลาอย่างเงี้ยครับก็อนาคตก็อาจจะมีติดพวกสปอตไลท์อะไรพวกนี้ครับ
พวกวินพวกอะไรพวกนี้ด้วยเนาะโอเค
ใช่ครับครับ
สุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้พี่เอกนะครับ ว่าอะไรพูดถึงทีมงาน ของเรานิดนึงนะครับผู้การท็อปทีมงาน TOP FORD นะครับแล้วก็ลี่ที่ปรึกษาการขายนะครับว่าพี่เอกมีความรู้สึกไงบ้างในการให้เราดูแลเคสครั้งนี้ครับผมเชิญผู้การท็อปด้วยครับผม
<laughs>
เชิญผู้การท็อปข้างลูกค้าเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณทีมงานนะครับที่ช่วยกันดัน รถคันนี้จนให้ผมได้มานะครับ
โอ้สบายอยู่แล้วสบายอยู่แล้ว
จริงๆคือแบบทำงานกันเขาเรียกว่า คนที่ซื้อเนี่ยยังทำงานไม่เท่าคนที่ขายเลยครับ คือ ทุ่มเทมากจริงๆครับ
อ่ะ
ก็ขอบคุณมากครับ
ด้วยความยินดีครับผม
ยินดีครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับผม อ่าฮะ
อ่ะก็นี่ก็คือความรู้สึกนะแล้วก็ในหลายๆมุมนะครับของพี่เอกนะครับนักบิน F50
ทีครับพี่
ครับผม
T50 T50 ขอโทษทีแล้วซื้อ X4 Max
ถูกต้องครับ
โอ้โหเรียกไม่ถูกเลยผมเรียกไม่ถูกเลยอ่ะเดี๋ยวให้คุณท็อปนิดนึง
อ่าฮะ ครับผม นี่แล้วผมคือจากคนใช้งานจริงนะครับผมก็หลากหลายอาชีพนะครับผม นี่คือ อาชีพที่นักบินที่ใครๆ จับตารอดูอยู่
ถูกต้องครับ
ว่าทำไม นักบินถึงเลือกใช้รถรุ่นนี้ นะครับฮะเมื่อกี้พี่ก็สอบถามพี่เอกไปแล้ว
เรียบร้อย
ฮะครับผมนี่แหละครับผมคือตอบโจทย์นะครับผมทั้ง ศักยภาพและก็รูปลักษณ์ภายนอกนะครับผม ฮะก็สุดท้ายและท้ายสุดท็อปกับทีมงานขออนุญาตส่งมอบรถ ให้กับพี่เอกอย่างเป็นทางการนะครับผมก็ขอให้การงานเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองเนาะขับรถทำ กิจการธุรกิจค้าขายออนไลน์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆ
ทางปลอดภัยทุกเส้นทางเลยนะครับ
นะครับ โอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
All the time to keep you off my mind. Ooh, ooh, high all the time to keep you off my mind. Ooh, ooh, spend my days like in a haze, trying to forget you, babe. I fall back down. Gotta stay high all my life to forget I'm missing you. Ooh, ooh.